ผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาส เป็นประธานในพิธีมอบเงินรางวัล พร้อมเกียรติบัตร ให้แก่ผู้ชนะการประกวดแข่งขันผลิตภัณฑ์ศิลปาชีพ กองงานศิลปาชีพและงานกระจูดในงานของดีเมืองนรา ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จำนวน แปด ประเภท รวมทั้งสิ้น สี่สิบ รางวัล ณ กองงานศิลปาชีพ สวนสาธารณะเฉลิมพระเกียรติ หก รอบพระชนมพรรษา อำเภอเมืองนราธิวาส ว่าที่ร้อยตรีตระกูลโทธรรม ผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาส เป็นประธานพิธีมอบรางวัลการประกวดแข่งขันผลิตภัณฑ์ศิลปาชีพ กองงานศิลปาชีพและงานกระจูด ในงานของดีเมืองนรา ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยมีนางพนาวรรณโทธรรม นายกเหล่ากาชาดจังหวัดนราธิวาส พร้อมด้วยนายบุญส่ง แก้วขาวอุตสาหกรรมจังหวัด หัวหน้าส่วนราชการที่เกี่ยวข้อง คณะกรรมการ คณะทำงาน และแขกผู้มีเกียรติเข้าร่วมในพิธี ตามที่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ทรงพระราชทานกลุ่มอาชีพต่างๆ ให้กับราษฎรในจังหวัดนราธิวาส อาทิ การจักสานย่าลิเภา จักสานเสื่อกระจูด จักสานเสื่อปาหนัน จักสานใบลาน ประดิษฐ์เรือกอและจำลอง เครื่องปั้นดินเผา ปักผ้า ทอผ้าฝ้าย ทอผ้าไหม ปลูกหม่อนเลี้ยงไหม จักสานไม้ไผ่ แกะสลักไม้ เป็นต้น ซึ่งจังหวัดนราธิวาสได้จัดตั้งโครงการศิลปาชีพรองรับ และจัดตั้งกลุ่มอาชีพกระจัดกระจายอยู่ทั่วทุกพื้นที่ของจังหวัด และในการจัดงานของดีเมืองนรา เพื่อเทิดพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง พร้อมประชาสัมพันธ์เผยแพร่ องค์ความรู้และผลงานความสำเร็จของการต่อยอดการพัฒนาและการสร้างสรรค์ผลิตภัณฑ์ให้มีคุณภาพ และเพิ่มมูลค่าของผลิตภัณฑ์ศิลปาชีพ และผลิตภัณฑ์กระจูดในพื้นที่จังหวัดนราธิวาส ซึ่งการจัดงานศิลปาชีพและงานกระจูดจัดขึ้นภายใต้งานของดีเมืองนราประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ระหว่างวันที่ สิบเก้า จนถึงวันที่ ยี่สิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ บริเวณสวนสาธารณะเฉลิมพระเกียรติ หก รอบ พระชนมพรรษา อำเภอเมืองนราธิวาส ภายในงานมีกิจกรรมต่างๆ ดังนี้ค่ะ นิทรรศการเทิดพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง นิทรรศการลายผ้า พระราชทานสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรี